เป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่งัวหน้าแล้งก็ส่ำนี้ก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า
มือใหม่เนาะ
อัน
มือใหม่กำลังหัดเลี้ยง
เลี้ยงงัวมือใหม่กำลังหัดเลี้ยงได้พี่น้องนี่ ก็เลี้ยงได้ บ่กี่ปีดอกพี่น้อง กะหน้าแล้งมันก็สิประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่ามันก็อึดหญ้าเนาะ ก็ปลูกหญ้าแพงโกลาอยู่ดอกพี่น้องกำลังขยายพันธุ์อยู่ ตอนนี้ ก็มาถ่ายรูปให้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าน้อยก็ญาติกันกินพี่น้องเอ้ยนี่ กะติส้มให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ กำลังพัฒนาสายพันธุ์อยู่อันนี้ก็ปีศาจแดงออกเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ ได้โตผูพี่น้องย่างยังบ่ทันหมันอยู่ กะติส้มให้ ยายสำรวยในเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังขยายสายพันธุ์พี่น้องกำลังหักกำลังแพงกำลังเลี้ยง อันนี้ก็แม่ลูกอ่อนนี่สงสัยสิลักขึ้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำอสุจิเต็มก้นเต็มตูดเพราะว่าลูกกินนมพี่น้องนี่ได้ลูกได้สี่ สี่เดือนยังแล้วเนาะตา ประมาณสี่เดือนหาเดือนเขานี่แหละพี่น้องแม่เพิ่นขึ้นนั่น เบิ่งหน้าอสุจิเต็มก้น ก็ว่าสิผสมสายพันธุ์ ใหญ่ๆแหน่จักหน่อย อันนี้เจ้าของฟาร์มภูวเดชเด้อพี่น้องก็ยังบ่ทันได้เป็นฟาร์มดอกพี่น้องแต่ว่า ตั้งชื่อไว้ก็เลี้ยงในบ้านนี่ล่ะยังบ่ทันได้ขึ้นป้าย กะ สิฝากเนื้อฝากโตในกลุ่มแน่นอพี่น้องเนาะกลุ่มขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเฮานี่ล่ะ กะเบอร์โทรก็มีเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาได้ศูนย์หกห้า แปดเก้าห้าแปดแปดหนึ่งหก ก็สนใจก็ โทรมาทักมาถามมาเล่นได้เนาะพี่น้องเนาะแม่ใหญ่สำรวยกำลังสิปลูกหญ้าแพงโกราส ก็สิได้หลายไร่อยู่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้กำลังขยายพันธุ์อยู่ เพราะว่า ปลูกไว้ก็พี่น้องก็มาญาติซื้อไป มาญาติซื้อไปปลูกแน่เนาะพี่น้องคนละพันคนละห้าร้อยสองร้อยสามร้อยก็ว่ากันไปบัดนี้เจ้าของว่าสิเอาไว้ถ้าปลูก เอาไว้ถ้าปลูก มันก็ขัดพี่ขัดน้องบ่ได้ก็แจกกันไปปลูกรอแต่ผลเนาะพี่น้องคันฝนตกลงมา ขยายพันธุ์แป๊บเดียวดอกพี่น้องเดือนกว่าๆเพิ่นก็ใหญ่ให้ได้กิน ยิ่งตัดยิ่งหนาเด้อพี่น้องสิบอกไว้หญ้าตัวนี้ดีที่สุดตามที่เคยปลูกมา ไอ้ปลูกไอ้นั่นก็ปลูก ปลูก อันอันเขาเอิ่นหญ้าหยังน้อตา
ไหน
นี่เปียนี่เปีย ปลูกหญ้านี่เปียมาแล้วพี่น้องโอ้ยยากเอาหุ่น ต้องได้เอาหุ่นต้อง อืมเอามาสับหลายขั้นตอนพี่น้องแต่แพงโกรานี่บอกไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อตามที่ ตามที่มีประสบการณ์เฮ็ดมาเนาะพี่น้องมันได้ขายแม้ก็สิว่ามันดีถึงว่าสิบ่ได้ขายก็บ่ต้องตกใจเนาะพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าเฮาอัดไว้ให้งัวเฮากินก็ได้คันแม่นอัดเป็นก้อนนี่ตามที่ศึกษามานี่ ก้อนละร้อยยี่สิบพู้นใดพี่น้อง แต่หมู่เฮาบ่ต้องไปคิดถึงกับว่าสิได้ขายดอกเดี๋ยวถ้ามันสิได้มันก็ได้มาเองดอกพี่น้องคือแม่ใหญ่สำรวยนี่ล่ะปลูกน้อยๆก็ยังมีพี่น้องมาญาดซื้อแม่ใหญ่สำรวยซื้อพันธุ์มาพันหาเนาะพี่น้องที่แรกใจเสียปลูกแล้วบ่ค่อยเกิดเกิดห่างๆแต่ผู้ที่เพิ่นผู้ที่เพิ่นขายให้มานี่เพิ่นแนะนำว่าคันปลูกเทื่อเดียวจบพี่น้อง บ่ต้องตกใจเกิดห่างเกิดทีบ่ต้องตกใจเดี๋ยวตัดพอสามเทื่อนี่หนาปึ๊ด แม่นความเพิ่นแนะนำมาอีหลีพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยก็เลยให้พ่อบ้านพ่อใหญ่ผู้วดีดนี่ล่ะเล่า อัน เฮ็ดตามเพิ่นบอกเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังเอางัวให้ ให้กินกินนมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อพี่น้องเจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มผู้วดีด
กำลังออกมาขึ้น
กำลังออกเมื่อคืนนี่นี่ละคนที่ดูแล แม่ใหญ่สำรวยกะ
แม่กำลัง แม่กำลังห่วง กำลังห่วงกินหญ้าอยู่
เออกำลังห่วงกินยาบาดทีนี้ก็เจ็บนมนำบัดนี้
เลยบ่ให้ลูกกินนม เลยบ่ให้ลูกกินนม
บ่ให้ลูกกินนมเอาพ่อใหญ่ไปอยู่หยังหมองแคบๆบัดนี้
กำลังห่วงกินหญ้าอยู่
ออกมาที่เราอย่ามันอัด
เดี๋ยวให้กินหญ้าแล้วก่อน
อย่ามันอัด อันงัวก็เชื่องดีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าอันเนาะสัตว์สัตว์บ่ฮู้ปากก็อย่าไป อันสัตว์บ่ฮู้ปากก็อย่าไปคิดว่าเขาสิบ่ทำลายเฮาเนาะเฮาเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง แต่ว่าแม่ใหญ่สำรวยตั้งแต่เลี้ยงมาเนาะพี่น้อง เลี้ยงมาก็บ่บ่ได้ใกล้ชิดคือคือเจ้าเจ้าของเพิ่นดอกนี่เฒ่าพ่อใหญ่ผู้ว่าเดนี่เราสิใกล้ชิดแฮง แต่เวลาออกไปเลี้ยงไปหยังก็เอาออกไปซอยกันเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังซอยกันแต่ว่า แม่ใหญ่สำรวยถืกงัวอัน พันธุ์นี่ล่ะพี่น้องนี่เขาเอิ้นพันธุ์นี่หยังนี่ซาโลเล เออซาโลเลนี่ล่ะส้นเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่สำรวยก็เลยเข็ด ก็บ่หานเข้าไก่ อันนี้ลูกน้ำกินนมเด้อพี่น้องนี่เพิ่นเจ็บนมเพิ่นก็สิหวงหวงแหน่ แม่ใหญ่สำรวยก็ นำทายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเนื้อฝากโต้ในเด้อพี่น้องเด้อ อนาคตข้างหน้า อาจสิได้เป็นเจ้าของฟาร์มใหญ่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ใดละเอียดเสียตัวเขาเนี่ย
อันนี้น้องเงินล้านพี่น้องน้องเงินล้านนี่ปีสองเดือน
นี่คือเลย
ปีสองเดือนพี่น้องเอ้ยงามแห้งนี่ ผสมเทียมแค่ห้าร้อยได้พี่น้องนี่ตัวนี้
มานี่เร็ว
ตัวนี้ผสมเทียมแค่ห้าร้อยน้องเงินล้าน
มานี่เร็ว มานี่มาจะพาไปกินยา
อันนี้อันนี้ ลูกแม่นี่แหละพี่น้องนี่ลูกแม่นี่ตัวนี้ตัวที่สองได้พี่น้องนี่
น้องเขา
อันนี้น้องเขาผสมเทียมพันหนึ่งแต่ว่าเพิ่นสีบางกว่าน้องเงินล้าน
เป็นลูกปีศาจแดง
เออลูกปีศาจแดงได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็สิบางบางกว่าอันน้องเงินล้านหน่อยหนึ่งแต่ แต่ว่าบางกว่าแต่ก็เวลาเลี้ยงไปก็อาจสิใหญ่ก็ได้พี่น้องอาจสิใหญ่แห้งก็ได้ อันนี้ก็รอรอรอเบิ่งรอชมตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่น้องเงินล้านนี่งามแห้งปีสองเดือนเนาะ ปีจักเดือนบูนี่เพิ่นสิอันเพิ่นสิ เพิ่นสิอันเป็นสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ แต่
ปีเจ็ดกับสองปีแล้ว
แต่แต่ปกติเขาว่าคันงัวพันธุ์สีใหญ่ๆแน่ก็สิประมาณปีแปดปีปีแปดหรือว่าสองปีก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ แล้วแต่แนมโตงัวคันเฮาเลี้ยงดีสมบูรณ์มันก็สิ อันมันก็สิเป็นสัตว์ไว้เนาะพี่น้องแม่นี่กำลังท้องพี่น้องนี่ผสมได้พอสองเดือนยังตา
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าๆพี่น้องอันนี้ผสมเคเอสามหนึ่งเด้อพี่น้องนี่
เค เอสามหนึ่ง
ซื้อมาจ้อยจอยพี่น้องโอ้ยพื้นที่เต็มแล้ววะนี่ โอเคพี่น้องโทรศัพท์ก็ฮ้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวจะคอยมาคุยกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะโอกาสหน้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ